อืมมีแอบด้วย เป็นแอ่งของเขาอุ้ยกี่ฟองนี่ วันนี้เก็บไข่ได้ทั้งหมดถึงห้าฟองด้วยกัน เหนียวหนึบมากอ่ะ อืม สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโพนิกับแม่วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บไข่เป็ดเนาะเดี๋ยวจะต่อยอดทำเมนูไข่เค็มเอามาฝากด้วยคือเสียงนกเจื้อยแจ้วมาก อ่าปกติแม่จะเก็บไข่เป็ดได้วันละ สองถึงสาม ฟองเนาะช่วงนี้เราก็เริ่มมาเยอะอีกแล้ว วันนี้ก็จะทอดไข่เป็ดสูตรเค็มกำลังดีให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะถ้าพร้อมแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ด้วย มาดูบรรยากาศช่วงเช้าๆที่ฟาร์มนกเยอะมากๆ โอ้ เยอะขนาดไหนดูเยอะขนาดไหนดู ตอนนี้ไปเกาะคุณลุงต้นโอ๊กเนาะอยู่หน้า greenhouse นั่นเองเพื่อนคือเยอะมากๆแล้วก็อันนี้แค่บางส่วนเนาะเขาจะมีเป็นหลายฝูงด้วยนะอ่าเดี๋ยวแม่จะ พาไปดูกระเทียมป่านิดหนึ่งเนาะเพราะว่ากระเทียมป่าเริ่มมาละ กระเทียมป่าเอามาอ่ากลบไว้ที่แถวริมน้ำในช่วงหน้าหนาวหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงเนาะเขาก็จะมีน้ำเอ่อแบบนี้แล้วก็แม่ก็เอามากลบได้ย่างปีที่สองแล้วเนาะเพื่อนนี่ เริ่มมาแต่ว่ายังไม่เยอะเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงพักฟื้นอยู่เวลาปกติอ่ะดินก็จะแห้งแห้งแถวนี้นะแล้วก็ ช่วงนี้ก็อาจจะชุ่มชื้นนิดนึงอ่าตรงนั้นก็มีเนาะรอดูนะยังมีความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมบางวันไข่น้องเป็ดมาแค่สองฟองหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้รอดูกันลุ้นกันว่า จะได้ไข่เยอะแค่ไหนไข่เป็ดของแม่ช่วงนี้เริ่มมาเยอะเนาะแล้วก็จะทำไข่เค็มอีกรอบหนึ่งเพราะว่ากลับมาจากไทยคือจะได้ไข่อีกเยอะมากๆเนาะแล้วก็ล็อตนั้นก็คือค่อยทำไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าไข่เค็มก็จะแปรรูปไว้ทำขนมนู่นนี่นั่นได้หรือไม่ก็คือไว้ทำไข่ต้ม ไข่เค็มก็อร่อยแล้วเนาะเดี๋ยวแม่มาเปิดเล้าให้น้องเป็ดก่อนค่ะ เฉอะแฉะมาก หน้าหนาวก็จะเฉอะแฉะได้แบบนี้ ต้องออก เดี๋ยวแม่เก็บอันนี้ก่อน แม่เก็บไข่เป็ดมีไหมวันนี้ ได้เวลา ใส่ฟางให้น้องเป็ดอีกแล้ว วันนี้ไข่ฟองเดียวเองเหรอเป็ด <laughs> บางทีเขาก็แอบแอบอยู่ข้างล่าง อืม มีแอบด้วย <laughs> เป็ดดูเป็นแอ่งของเขา อุ้ยกี่ฟองนี่ เอ้า มีเยอะแท้ โอ้ สามฟอง <laughs> แอบเป็นแอ่งลงไปแบบนี้เลย มีตั้งสามฟองเพื่อนดู นี่ ถ้าใส่ไปแบบนี้ โอ้ <laughs> วันนี้เก็บไข่น้องเป็ดฝั่งนี้ได้สี่ฟอง เพราะว่า เอ่อ ก็จะมีอีกฟากหนึ่งเนาะ ก็จะแยกเล้าเขา โอ้ นี่เลยเพื่อน โอ้ <laughs> วันนี้ได้ไข่สี่ฟอง มีการแอบไข่ด้วยเป็นแอ่งเนาะ เดี๋ยวกลบคืน เขาก็น่าจะหวงไข่ของเขา หรือว่ามันจะมีแอบอยู่อีกก็ไม่รู้นะเพื่อน อ่า เดี๋ยวแม่ขอมาปิด ไม่งั้นเดี๋ยวโต้งจะมาคุยเขี่ยเนาะ โอ้ เสียงดังมากโต้ง ไข่เป็ดฝั่งนี้ดูเขาจะเรียวรีเล็กกว่าไข่เป็ดน้องเป็ดสีน้ำตาลเนาะลักษณะไข่ไม่เหมือนกันเลยเพื่อนดู วันนี้เก็บไข่ได้ทั้งหมดถึงห้าฟองด้วยกัน มาเราดูกันว่าในบ้านแม่เก็บไข่ไว้ที่ยังไม่ได้ทำเมนูอะไรคือได้เยอะขนาดไหนเนาะอ่าไปกันในครัวกันเลยค่ะ ไข่ที่เก็บมาได้เนาะเดี๋ยวเราจะมาล้างทำความสะอาดด้วยสกอตไบรท์อย่างสกอตไบรท์เวลาไปขัดเปลือกไข่เนาะ เราก็จะล้างทำความสะอาดเปลือกไข่ได้ขาวจั๊วะสะอาดไวขึ้นนั่นเองนะแล้วก็เผื่อเพื่อนๆท่านไหนเอ๊ะไม่มีไข่เป็ดอยากเอาไข่ไก่มาทำไข่เค็มแห้งแบบแม่ในวันนี้ทำได้ไหมไข่ ไข่ไก่เนาะเขาจะเปลือกบางกว่าทีนี้เวลาเราทำเนาะก็คืออาจจะเป็นเร็วกว่าของแม่ด้วยซ้ำนะก็ลองดูเนาะทั้งไข่เป็ดไข่ไก่คือได้หมดเลยอ่าเสร็จแล้วล้างทำความสะอาดหมดแล้วแม่ก็จะล้างผ่านน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำส้มสายชูกันค่ะเราจะแช่น้ำส้มสายชูข้างละสามนาทีเพื่อให้เปลือกไข่บางขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็เวลาเราเอาไปดองแห้งกับเกลือก็จะทำให้ความเค็มเนาะเข้าไปทำให้ไข่ของเราเค็มง่ายขึ้นนั่นเองแล้วก็เทคนิคในการล้างด้วยน้ำส้มสายชูเห็นไหมขี้ไคลของเปลือกไข่ก็จะออกเกลี้ยงได้แบบนี้แล้วก็ทำให้เปลือกไข่ขาวจั๊วะได้อีกเนาะอ่าเดี๋ยวแม่ก็คือจะมาล้างทำความสะอาดไข่ที่เหลือให้หมดเนาะ สำหรับน้ำส้มสายชูเนาะเพื่อนๆจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะแล้วก็แม่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็จะมาคลุกกับเกลือแบบนี้เนาะบางท่านก็จะใช้เป็นเกลือแบบเกล็ดเนาะเรามีเกลือแบบไหนคือใช้แบบนั้นไปเลยนะเสร็จแล้วแม่ก็จะมาเก็บใส่ขวดโหลแบบนี้ค่ะแล้วก็ถ้าแม่ก็จะแนะนำให้เอาเก็บใส่ขวดโหลหรือว่าเก็บใส่กล่องที่สามารถปิดฝาได้มิดชิดเพราะว่าเกลือเขาจะมีคุณสมบัติในการดูดความชื้นในอากาศเนาะถ้าเราไม่ปิดฝา เกลือที่เคลือบอยู่ที่เปลือกไข่ก็สามารถละลายได้เนาะแม่ก็จะแนะนำใส่ขวดโหลหรือจะใส่เป็นกล่องที่มีฝาปิดมิดชิดก็โอเคกว่าเนาะอ่าวันนี้ก็ได้อยู่ที่ประมาณสิบกว่าฟอง <laughs> เราก็มาปิดฝาไว้แบบนี้เนาะอ่ารอบนี้แม่จะทำสูตรไข่ดาวเนาะก็คือจะเก็บอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันอันนี้ผ่านมาสิบวันแล้วเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากเก็บไว้ทำขนมเนาะก็สามารถเก็บต่อได้ สองถึงสาม วีคไปเลยนะเดี๋ยวแม่ก็คือจะมาล้างเอาเกลือออกแล้วก็ บางส่วนก็คือจะเก็บใส่ในตู้เย็นไว้กินได้นานๆไปเลยเนาะแล้วก็วันนี้ก็จะทอดไข่ดาวเค็มแล้วก็ชิมให้ทุกคนได้ดูด้วยเนาะ แม่เอาไข่เค็มแห้งมาล้างด้วยน้ำสะอาดน้องมีความขาวจั๊วะสวยมากๆเนาะแล้วก็มาเช็ดด้วยผ้าให้ไข่แห้ง แม่จะแบ่งเก็บใส่ไว้ในตู้เย็นเพื่อยืดอายุของไข่เราก็จะมีไข่เค็มแห้งเนาะเก็บไว้กินได้นานๆสำหรับทำไข่ดาวของล็อตนี้แล้วก็เดี๋ยวแม่ก็คือจะแบ่งสามฟองนะเอาไปทำไข่ดาวให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะอ่าเห็นไหมสวยงามมากๆแล้วก็ทำง่ายด้วยเนาะ สามฟองนี้เดี๋ยวเราจะไปทำไข่ดาวกันมาดูวิธีเก็บไข่เพื่อยืดอายุของไข่เนาะ ปกติไข่จะมีปลายแหลมแล้วก็ปลายแบบแป้นเนาะเราจะเอาปลายแหลม คว่ำไว้หรือว่าไว้ที่ด้านล่างเนาะ ในส่วนของปลายแหลมเขาจะมีช่องอากาศนั่นเองทีนี้เราก็จะเอาปลายแหลม ทิ่มไปด้านล่างแล้วก็ปลายแป้นไว้ด้านบนก็จะยืดอายุของไข่ให้อยู่ได้นานด้วยเดี๋ยวเรามาทำไข่ดาวจากไข่เค็มแห้งกันเนาะแล้วก็แม่จะตอกไข่แยกไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกันก่อนเนาะเพราะว่าต้องการให้ไข่แดงเขาอยู่ตรงกลางนั่นเองเพราะว่ากระทะของแม่เป็นแบบกระทะแบนๆเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นไข่แดงคือเป็นอะไรที่แบบสวยมากเนาะเวลาทำไข่เค็มออกมานะอ่ะแม่เท ไข่ดาวใส่ลงไปต้องขออภัยอันนี้ก็คือต้องการให้ไข่ดาวกรอบก็เลยใส่น้ำมันเยอะหน่อยเนาะ <laughs> สังเกตกระทะของแม่เป็นอะไรที่ขำมากแล้วก็กระทะน้อยอันนี้ไว้ทำไข่ม้วนเนาะแล้วก็เวลาเอามาทำแบบเนี้ยน้ำมันกระเด็นกระดอนดูไข่แดงจากไข่เค็มสวยมากเนาะแม่ก็คือตักใส่แบบนี้เพราะว่าต้องการให้เขาอยู่ตรงกลางนั่นเองแล้วก็ ไม่อยากกินไข่แดงแบบ ดิบเนาะแม่ก็จะหาอะไรมาปิดฝาไว้แบบนี้เนาะ แม่พลิกดูด้านล่างเนาะไข่ขาวก็คือมีความกรอบให้แม่แล้วก็จะมาปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวตัก ใส่จานแล้วก็เอาไปชิมให้เพื่อนๆได้ดูว่าเฮ้ย ไข่ดาวแบบไข่เค็มแห้งเนาะเขาจะมีความอร่อยไหมสรุปว่าไข่แดงของแม่คือ <laughs> ยังสุกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าคือแบบลาวาด้านในนิดๆแล้วแบบมีความอร่อยมากเดี๋ยวจะมาชิมให้ทุกคนได้ดูค่ะ
อืม เค็มกำลังดีเนาะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเค็มกำลังดีนะ จะบอกว่าไข่แดงคือเหนียวหนึบกำลังดีมาก แล้วแบบไม่เค็มมากนะ ดู <laughs> ขนาดว่ากะจะให้สุกเต็มที่เนาะเขายังเป็นลาวาอยู่ด้านในนะ อืม เหนียวหนึบมากอะ่ะ อืม ไข่ขาวเนาะ ไข่ขาวก็คือเค็มกำลังดี อืม เจ็ดถึงสิบวัน แปดถึงสิบวัน เค็มกำลังดีสำหรับทำไข่ดาวเนาะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆอยากเก็บไว้ทำขนมอะไรแบบนี้แนะนำให้เก็บอยู่ที่ประมาณสามวีคเนาะ จะยี่สิบห้าฟองเนาะ แล้วก็กลับมาจากเมืองไทยก็จะได้อีกประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าฟองด้วยกัน จะทำเมนูอะไรดี แล้วก็ใครที่อยากได้ไข่เค็มเนาะก็สามารถทักหาแม่ได้ก็จะเริ่มกินไม่ทันแล้ว แล้วก็ลองเอาสูตรทำไข่เค็มแห้งไปทำกันดูเนาะ คือทำได้ง่ายๆเลย แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยไว้พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีนะคะ